ก่อนจะรับพรเนาะเดี๋ยวอันทำสมาธิกันสักหน่อยก็ได้ค่อยๆหลับตาสูดลมหายใจก่อนการจิตการใจของเราทำความสะอาดใจก่อน ก่อนในเมื่อละเล็กเมื่อละน้อยของเรา ในวันพระธรรมสวนะ วันศีลวันพระเป็นวันข้าวสากวันเขาประดับดิน ในตามคติความเชื่อเราก็ค่อยๆเฮ็ดลมหายใจเข้า เอาความสบายเลย เบิ่งหลับตาเราค่อยสูดลมหายใจเข้าออก เข้าออกค่อยๆสูดลมหายใจเข้า ค่อยๆสูดลมหายใจออก ค่อยๆเฮ็ดสมาธิต่อไปมันสิพ้อความสุขความสบายของเรา ฉันใดก็ฉันนั้นคือกันภาชนะใดบ่ได้ทำความสะอาด มันก็บ่พร้อมที่ใช้งานคือจั่งจานข้าว จานชามคือกันถ้าบ่ได้ล้างบ่ได้ชำระก็บ่เหมาะในการที่เฮ็ด ใส่ข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าหน้าแพรของสิ่งต่างๆถ้ามันสกปรกโสมมอยู่ มันก็บ่เหมาะที่ใช้งานคือกัน เสื้อผ้าเฮาคันบ่ซัก มันก็บ่พร้อมที่ใส่จิตใจของเฮาก็คือกัน ขณะหนึ่งนี่จิตมันสิวุ่นไปเรื่องนั้นเรื่องนี้จิตมันสิบ่เกิดบุญกุศลขึ้นมันก็ต้องทำสมาธิเฮ็ดให้จิตบริสุทธิ์ เฮ็ดให้จิตใจมันบริสุทธิ์สูดลมหายใจเข้าสูดลมหายใจออก ค่อยๆเบาๆสบายค่อยๆผู้ใดเฮ็ดแล้วมีจิตสิพบความสงบความวิเวกความสุขมันอยู่แค่นี่แค่ความสงบ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนั่นแหละเนื่องในวันนี้วันธรรมสวนะก็คือวันพระนั่นแหละสิบสี่สิบห้าค่ำในทางคติความเชื่อโดยเฉพาะมื้อนี้เป็นวัน สมมุติข้าวสากมันเข้าประดับดินนะ ทางอันนั้นเพิ่นก็บอกว่า สิบสี่สิบห้าค่ำแปดค่ำเพิ่นสิหยุดการลงธรรม ก็คือบ้านเฮาคือบ้านเฮาสมมติว่าคนติดคุกเพิ่นสิหยุดการ ลงธรรมก็คือบ่ลงโทษ ที่เปิดโอกาสให้เยี่ยมญาติ แล้วก็ทางคำสอนของศาสนานี่เพิ่นก็บอกว่าสิปล่อยให้ญาติพี่น้องเฮาคนที่อยู่ภพภูมิใดก็ตามแต่สิหยุดการทรมาน สิให้ รับมารับอานิสงส์ผลบุญที่เฮาไป อ่า อุทิศไปให้ก็คือที่คือจังเยี่ยมญาติไปติดคุกเยี่ยมญาติบ้านนี้ เมื่อเขาเฮ็ดไปแล้ว บุญนั่นพระพุทธเจ้าว่าเฮ็ดไปแล้วบุญเกิดจากใจเกิดจากใจของเราเริ่มตั้งแต่เราที่คิดเฮ็ดก่อนทำขณะทำหลังทำนี่แหละทำจิตใจผ่องใสบุญก็เกิดขึ้นตลอดเวลา บาดนี้พอเฮ็ดได้หาบุญได้ใช้บุญเป็น บุญนั้นมันก็สิส่งผลไปอ่าคือเขาได้เขาได้ของแล้วอ่าเขาก็แบ่งไปให้ผู้นั้นแบ่งไปให้ผู้นี้ก็คือการอุทิศแผ่ส่วนบุญไปให้เขา เขาอยู่ภพภูมิไหนเขาก็สิได้รับโดยการอุทิศทักขิณาทานที่เขาอุทิศไปให้พ่อแม่เขาล้มหายใจจากไปบางทีนี่เพิ่นบอกว่าบางทีมึงในพระสูตรหนึ่ง บางคนไม่เป็นเปรตไปเป็นเปรตได้รับอนุสงส์ผลบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้เขาก็เกิดไปเกิดภพภูมิที่ดีไปเกิดที่วดาบางคนแต่เก่ามาห้องไม่หวนเกาะหน้าตรงหน้าต่างมาห้องขอบุญกุศลพอเขาอุทิศไปให้กลับมานี่แต่งตัวปานพระราชาแต่งตัวเทวดาเปลี่ยนภพภูมิให้บุญกุศลผู้นี้ก็ดีที่ซอยใส่ บุญ เท่านั้นอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบ่มีบุญแล้วก็สร้างความมีเสบียงเพราะฉะนั้นการเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญนี่เฮาก็มาอุทิศเมื่อเฮาอุทิศไปแล้วคือจัง เพนว่าฐานะที่รับได้ฐานะที่รับไม่ได้ เช่นเราส่งของไปให้ญาติพี่น้อง ฐานะที่รับได้ฐานะกับอาฐานะฐานะก็คือคนที่รับได้คือเฮาระบุชื่อนึกถึงใบหน้าคือเฮาจาหน้าซองนึกถึงผู้นั้นผู้นี้บาดนี้ผู้อื่นนี่สิบ่รับรับบ่ได้ สิรับได้เฉพาะผู้ที่เฮาสิอุทิศไปให้คือจังเฮาเจาะจงส่งไปให้ในนั้นในนี้ผู้นั้นผู้นี้นะเพิ่นสิได้รับส่วนบุญ ส่วนที่เฮานี่เขาเรียกว่าฐานะที่รับได้อาฐานะฐานะที่รับไม่ได้ส่งไปบัดนี้พวกนั้นบ่ได้เขียนชื่อโอชื่อระบุที่อยู่เอียง มันก็รับบ่ได้เพราะฉะนั้นบัด เมื่อของไปให้เขาแล้วบัดพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเขาถามอีกว่า อ่าเมื่อของไปแล้วไปให้บ่มีผู้รับบ่ถึงบ่มีผู้ที่รับอ่าไปทางมันสิเป็นอะไรเพิ่นบอกว่าฉันใดกับฉันนั้น ของพวกนั้น ชื่อของเฮาผู้ส่งอ่ามันระบุไว้ว่าฉันใดฉันนั้นเมื่อของมาถึงมือคนมันต้องกลับสะท้อนบุญเหล่านั้นย่อมสะท้อนร้อนย้อนกลับมาสู่คนเรา นั่นบุญนั่นก็คือของเฮา เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดได้ทั้งสองต่อที่แล้วถ้าบ่ได้รับเพิ่นบ่ได้รับหรือว่าบ่โตถึงมันก็สิท้อนย้อนกลับมาเฮาไม่เฮาเฮาสิได้ใส่บุญนั้นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อยากเฮ็ดงงเฮ็ดงานปรารถนาโภคทรัพย์ลาภยศสรรเสริญสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันสิโดนบันดาลไม่เฮามีพอกินพอมีพอได้พอใช้พอเก็บเต็มไม้เต็มมือเต็มตีนใส่สอยอย่างบ่ขาดสนเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮามาทำบุญทำบุญก็ตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้ผู้ที่ยากผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเสร็จแล้วอธิษฐานตามใจปรารถนากันนะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาบุญก็บ่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่ จิตใจทุกท่าน เตรียมตัวจากไกลเตรียมเตรียมบ้านมาสะสมอบรมคุณงามความดีก็บ่มีสิ่งหนึ่งคือการใดที่ตอบแทนก็ขออ้างอิงถึงคุณพระพุทธอ้างอิงถึงคุณพระธรรมอ้างอิงถึงคุณพระสงฆ์อ้างอิงถึงคุณงามความดีทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกนี้จงประมวลรวมกันเข้าเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยส่งผลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยบุญกุศลที่อยู่ในจิตในใจของทุกท่าน จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกท่านทุกประการเทอญ ลำดับต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลีแปล แปลฟัง ตั้งอกตั้งใจได้ยะถาให้ดีกับพี่ให้คน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นอิทิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิปะเมวะสมิจันตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่จันโทปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังทานสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งป วง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขโยนิโสตินปาตังปฏิเสวามิ
เนวทวายานามัทายานามันตนายานาวิอุสนายายาวเทวะอิมัสสะกายัสสะทิติยายาปนายาวิหิสุปรติยาพรหมจริยานุคายาเอติปุรานังจะเวทานังปฏิหันธามินวังจะเวทานังนะอุปเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ